สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกำปั่นสตอรี่อีกแล้ว วันนี้อยู่กำปั่นกับพ่อก้อยนะครับผม วันนี้กำปั่นจะมาทำกิจกรรมอะไรให้เพื่อนๆดู
อันนี้เป็นเครื่องบินใหญ่ลำเล็ก
ลำเล็กไม่ใช่ลำเล็ก <laughs> นี่เป็นเครื่องบินที่กำปั่นพับนะ
ลำเล็ก
กับแม่ปิงนะ เป็นเครื่องบิน พับ โอ้จรวดแบบคลาสสิกมากเลย วันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆดูนะว่าลำไหน จะบินเร็วที่สุดอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใจเย็นๆนะ
แล้วมันมีไซส์อะไรบ้างลูกมันมีไซส์ไหนบ้าง
เดี๋ยวดูนะให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามีสีอะไรแล้วก็มีไซส์อะไรบ้าง
สีเหลืองแล้วก็สีแดงสีแดงสองอัน
สีเหลืองลำเล็กใช่ไหมคะเดี๋ยวดึงออกมาให้เพื่อนดู
เล็ก
ลองดึงแค่อันนึง
สิ ให้เพื่อนๆดูสิ นี่ที่สีเหลืองนะ โอ้เป็นรูปที่กำปั่นเขียนด้วยนะแต่ละลำก็มีลวดลายที่ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
เป็น บูบู ใช่ค่ะ
นี่อย่าเพิ่ง
แล้วฉัน
ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเราจะล่อนหมดทุกอันเลยพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลย
เพราะว่าเราเอามาล่อนทีละลำดีกว่าละลำไหนไกลสุดคนนั้นชนะโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
แม่ช่วยถือแม่ช่วยถือมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาตัวเล็กก่อน
ได้เลยไปทางนู้นนะ
ลำเล็กก่อนเลยเหรอโอเคอย่าดูนะครับเพื่อนๆ ไป โอ้พ่อก้อยถ่ายไม่ทันเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหไกลมาก โอ้โหไกลมากอย่าเพิ่งไปเก็บเอาทีละลำเอาทีละลำก่อน
เอาให้หมดนี้ด้วย
เอาเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บทีเดียว
อันนี้ I love you กับปั่น
นี่ ลำสีแดงใหญ่ขึ้นมาหน่อย I love you กำปั่นด้วยเหรออย่าเพิ่งนะรอก่อนนะพอนับถึง2 3อย่าเพิ่ง1 2 3โอ้โหลำนี้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย
ลำนี้แล้วกัน
นี่ลำนี้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเขียนว่าอะไรหรือเปล่าลวดลายเป็นรูปลายลวดลายอะไรคะเนี่ย
ลายนี้คือแม่บ้านอันนี้ก็ปั่นว่าตรงนี้
โอ้มีสตาร์มีหัวใจด้วยเหรอโอเคอย่าเพิ่งนะพอนับ1 2 3ก่อน
หนึ่ง
2
สองสาม
โอ้โห ลำนี้ไกลมาก หายไปเลย
ใหญ่
หายไปเลยอย่าเพิ่งนะให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้ลำใหญ่สุดเลยปะ
ใหญ่สุดแม่วาด
อ๋อแม่ปิงวาดเหรอเป็นรูปอะไรเนี่ยต้นสนหรือเปล่า
คริสต์มาส
คริสต์มาสอย่าเพิ่งนะรับ1 2 3แล้วค่อย
หนึ่ง
ล่อน
สองสาม
ไป โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลำไหนชนะ นี่สีแดงยังไม่ทันนี่ ลำนี้เป็นผู้ชนะนะครับ เย้ เดี๋ยวเรามาทำอีกครั้งหนึ่งเราล่อนพร้อมกันที่กำปั่นอยากจะทำใช่ไหม ล่อนพร้อมกันว่า
อันนี้ใหญ่สุดเลย
ลำไหนจะไปเร็วที่สุดใช่ปะ โอเคไป เอาละครับเราเตรียมพร้อมแล้วรอบนี้นะครับผมเราจะร่อนหมดทุกลำพร้อมกันเลยเราจะมาดูซิว่าลำไหนจะไปไกลจะเพิ่งรอ <laughs> ก่อน
รอนับก่อนดิลูก
โอ้วัยรุ่นใจร้อนจริงๆอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวพ่อนับ1 2 3ค่อยร่อนนะ
หนึ่ง
พ่อนับจ้ะ1 2 3ไป
ห่วงกัน
เอาใหม่อันนี้มันต่ำเกินไปเดี๋ยวเราร่อนสูงๆโอเคไหมอีกรอบหนึ่งโอเค เราทำอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มันซ้อนกันแล้วมันไปกันไม่เท่ากันโอเคแม่ปิงคิดใหม่ว่าเราล่อนโดยที่ พร้อมๆกันแต่ไม่ต้องซ้อนกันนะแต่แม่ปิงช่วยเพราะว่ากำปั่นถือไม่ไหวเดี๋ยวพ่อนับ1 2 3ก่อนนะอย่าเพิ่งนะ1 2 3ไป <laughs> โอ้ยเพราะว่าลมมันแรงอ่ะ เฮ้ยโอ้แต่กำปั่นไกลสุดอ่ะอันเนี้ย
เรามา แข่งกันนะ
โอ้สองลำเนี้ย
จะแบบเล็กกับแม่ใหญ่แข่งกัน
สองลำเนี้ย I love you กำปั่นชนะอ่ะรอบเนี้ยโอ้โหสุดยอด
ดูสภาพหัวเครื่องบิน
เรามาแข่งกันดีกว่า
โอ้โหหัวทู่เลย
มาแข่งกันดีกว่า
ได้เลย
ไหนลำไหนลำไหนชนะลำไหนแข่งกัน
เอา เอาลำเล็ก
เราได้
ลำเล็กกับลำเล็กกับลำไหน
แม่เรือนี้สีส้ม
เอาสูงๆนะพร้อมกันนะอย่าพึ่งนะรอก่อนนะ1 2 3ไป โอ้โห
สีส้ม
แม่ไกลสุด แม่ชนะลำใหญ่อ้าว โดนขโมยแล้ว อ่ะครั้งสุดท้าย
ลองดูที่มันจะไปไกลไหม
ครั้งสุดท้ายนะอันนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว1
ตัวเล็กก็ได้นะ
2 3ไป นี่โอ้โห ไกลมาก
เดี๋ยวลองอันนี้ลองอันนี้ลอง เอาอยู่สูงๆแล้วอ่ะ
อ่ะเรามารีวิวอุ้ย ไม่ทันแล้ว
ว่าอะไรไม่ค่อยลองจับดีๆจับนี้
1 2 3ไป
โอ้
นี่โอ้โหลำนี้อีกลำนึงมาใครจะชนะสีฟ้ากับสีส้ม
ฟ้านี่แรงไหม โอ้
โอ้โหชนน่ะ คำสีส้มชนะนะครับเย้ ลำนี้ หัวทู่เลยอ่ะ เรารีวิวแค่นี้นะ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกำปั่นสตอรี่ด้วยนะบ๊ายบาย
โอ้ยพุ่งชนกล้องเลย